สวัสดีค่ะ สำหรับใน EP นี้มาเปลี่ยนบรรยากาศ ฟังเรื่องเล่าจากต่างประเทศกันบ้างนะคะ สำหรับเรื่องนี้นำมาจากหนังสือที่ชื่อว่า อาถรรพ์ลางสังหรณ์ปีศาจ โดยมีคุณพัฒน์พิชาญเป็นผู้แปลค่ะ หนังสือเล่มนี้จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วันชนะ เมื่อปีพุทธศักราช 2549 ค่ะ เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่า คนสองวิญญาณ นายแพทย์พอลคาเทียเป็นทั้งแพทย์และนักจิตศาสตร์ฝรั่งเศส ที่มีชื่อโด่งดังคนหนึ่งในศตวรรษที่แล้ว เขาเป็นผู้นำวิชาสะกดจิตมาใช้กับคนไข้ ในยุคก่อนจะยอมรับอย่างเป็นทางการในฐานะส่วนประกอบอย่างหนึ่งของปฏิบัติการทางการแพทย์ เขาปรารถนาจะให้แพทยสภาในกรุงปารีสเล็งเห็นวิชาสะกดจิตว่าเป็นสาขาหนึ่งของวิธีบำบัดรักษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของคนไข้ที่มีสันดานชั่วร้ายและเป็นอาชญากร แต่พวกอนุรักษ์นิยมในสมัยนั้นเหยียดหยันการสะกดจิต พวกเขายกย่องนับถือนายแพทย์พอลคาเทียในฐานะแพทย์ แต่มีทัศนะต่อแนวความคิดในแง่การสะกดจิตของเขาว่าออกนอกลู่นอกทางวิทยาศาสตร์ บางคนถึงกับคิดว่าเขาชักจะเพี้ยนไปกันใหญ่ นายแพทย์คาเทียเป็นหัวหน้าตึกผู้ป่วยโรคจิตในโรงพยาบาลหญิงใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงปารีส คนไข้ของเขาส่วนใหญ่มักจะเป็นพวกติดเหล้าติดยาเสพติด ประพฤติเสเพลโสเภณีชั้นต่ำ แต่ละคนล้วนแล้วแต่กักขระ หยาบโลนเป็นที่รังเกียจของสังคม แต่เขาก็ยังพยายามจะช่วยคนพวกนี้โดยไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อย วันหนึ่ง ระหว่างที่นายแพทย์คาเทียกำลังปฏิบัติงานประจำของเขา ก็เกิดเรื่องโกลาหลขึ้นที่ห้องโถงประชาสัมพันธ์ชั้นล่าง ได้ยินเสียงร้องเอะอะของแพทย์ฝึกหัดและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล ท่ามกลางเสียงเกรี้ยวกราดของผู้หญิงคนหนึ่ง เขาจึงลงบันไดไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น พร้อมกับลูกชายที่เป็นแพทย์และเป็นผู้ช่วยของเขา ชื่อนายแพทย์จูลส์ หมอคาเทียแปลกใจมาก เมื่อเห็นต้นเหตุของความวุ่นวาย เป็นผู้หญิงเอวบางร่างน้อย หล่อนตบตีทำร้ายแพทย์ฝึกหัด3 คน และเกือบจะบีบคอพนักงานขับรถพยาบาล ลักษณะการแต่งเนื้อแต่งตัวมอมแมมขาดวิ่นอย่างกับแม่มด ใบหน้าเบี้ยวบิดด้วยฤทธิ์เมา อารมณ์เดือดพล่านของฆาตกร หล่อนตกอยู่ในอาการคลุ้มคลั่งอันตราย พิจารณาจากอากัปกิริยาของแพทย์ฝึกหัด และคนที่อยู่ในห้องโถง ซึ่งมีทั้งที่ถูกกัด ถูกเตะ ถูกข่วน และถูกทำร้ายในลักษณะอื่น อาการของหล่อนอยู่ในขั้นหนัก ตอนที่นายแพทย์คาเทียลงมาข้างล่าง หล่อนกำลังชักมีดที่ซ่อนมากับตัวออกมา ผู้คนรอบข้างแตกฮือร่นถอยออกไปพ้นรัศมีอันตราย ผู้หญิงคนนั้นชื่อมารี เป็นหนึ่งในตัวอย่างของความอัปยศจากแหล่งสลัมของปารีส ยาเสพติดและเหล้าเป็นต้นเหตุทำให้ชีวิตของหล่อนตกต่ำ หล่อนอาศัยอยู่กับผู้ชายสองคน ทั้งคู่เป็นอสรกุยที่มีประวัติอาชญากรรมเป็นชนักติดหลัง แต่ไม่มีใครรู้ตัวว่า หล่อนเองก็เคยประกอบกรรมทำชั่วไว้ที่ไหนบ้างหรือเปล่า ภาษาที่มารีใช้ล้วนแต่กักขระ หล่อนด่ากราดทุกคนไม่เว้นหน้าด้วยถ้อยคำที่หยาบโลน แม้กระทั่งนายแพทย์คาเทียซึ่งคุ้นเคยกับภาษาพวกนี้ ยังยอมรับว่า ในประสบการณ์ชีวิตทั้งหมดของเขา ไม่เคยได้ยินใครพูดหยาบคายเท่าหล่อน หมอคาเทียเดินตรงเข้าไปหามารีอย่างไม่สะทกสะท้าน พลางปลดมีดจากมือของหล่อน และสยบอารมณ์ร้าย ซึ่งดูคล้ายกับว่าตกอยู่ในอำนาจสะกดจิตมาตั้งแต่เริ่มแรก จากนั้นเขาก็จูงมือหล่อนเดินออกไป ติดตามด้วยนายแพทย์จูลส์ แพทย์ฝึกหัดและพยาบาล ส่วนมารีขณะนี้กลับร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ ฉกฉวยโอกาสที่หล่อนกำลังตกอยู่ในอาการสงบสติอารมณ์ นายแพทย์คาเทียปลุกปลอบมารีให้หยุดร้องไห้และทำการสะกดจิต เพียงแค่โบกมือผ่านหน้า 2-3 ครั้ง สมาธิของหล่อนก็เชื่อมโยงเป็นหนึ่งเดียว และสิ่งมหัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้น ท่ามกลางความตะลึงงันของประจักษ์พยาน4 คน ผู้หญิงซึ่งแต่เดิมกากันกักขระ เปลี่ยนไปเป็นคนละคนอย่างหน้ามือเป็นหลังมือ ลักษณะการวางท่าวางทางกลับกลายเป็นสงบเสงี่ยม พึงพายเรียบร้อยราวกับนักบุญ แม้กระทั่งเสื้อผ้าที่สวมใส่ ก็พลอยดูซอมซ่อน่ารังเกียจน้อยลง บุคลิกไพร่สามานหายไปราวกับเสกเป่าด้วยเวทมนต์ นายแพทย์คาเทียเขียนบันทึกในรายงานว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเธอ กลายเป็นบริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างแปลกประหลาด ใบหน้าสกปรกมอมแมมดูอ่อนละมุน สีหน้าเปล่งประกายบางอย่าง เหมือนเช่นที่เห็นในภาพเขียนโบราณเกี่ยวกับศาสนา มือโหดร้ายที่เคยดูคล้ายกรงเล็บ มือที่เคยฉกล้วงลงไปในกระเป๋าผู้คนมากมาย มือซึ่งก่อนหน้านี้แทบไม่นาน เกือบจะฉีกหลอดลมของพนักงานขับรถพยาบาล กลับมาเกาะกุมกันไว้อย่างอ่อนช้อยบรรจง ราวกับไม่คุ้นเคยกับสิ่งอื่นใดนอกจากประนมไว้สวดมนต์ภาวนา และแล้วหล่อนก็พูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและสงบ ริมฝีปากที่เคยบิดเบี้ยวราวกับรูปปั้น ปลายท่อระบายน้ำฝนดูอ่อนนุ่ม ภาษาสแลงที่ใช้กันอยู่ตามสลัม และภาษาวิบัติของพวกจรจัดตามถนน ไม่หลงเหลือร่องรอยแม้แต่น้อย กลับกลายเป็นภาษาฝรั่งเศสที่ใช้ในสมัยกลาง ผู้สังเกตการกลุ่มย่อยของโรงพยาบาล ต่างตื่นตะลึงกันทั่วหน้าเมื่อมารีบอกดร.คาเทียด้วยภาษาสละสลวยว่า หล่อนมาจากสำนักชีทางภาคใต้ของประเทศฝรั่งเศส หล่อนเชื่อว่าตัวเองกำลังอยู่ในศตวรรษที่ 16 และดูเหมือนว่าจะประหลาดใจต่อลักษณะการแต่งกาย และการสนทนาของคนรอบข้าง หล่อนว่า หล่อนคือซิสเตอร์คอลเลตแห่งชาลองส์ บุคคลผู้นี้เป็นใครกันแน่ ที่บุกย้อนช่วงเวลา3 ศตวรรษมาครอบครองร่าง และแปลงโฉมโสเภณีชั้นต่ำ หรือว่าหล่อนเป็นดวงวิญญาณที่มาเข้าสิงร่างหญิงผู้นี้ เพื่อช่วยกอบกู้สถานภาพให้ดีขึ้น หรือว่าหล่อนตามที่นายแพทย์คาเทียสงสัย จะเป็นแค่บุคลิกที่สอง ซึ่งยังไม่เคยปรากฏออกมาให้เห็น จนกระทั่งตกอยู่ในอำนาจของการสะกดจิต นายแพทย์นักจิตศาสตร์ เริ่มมองเห็นความยิ่งใหญ่ของงานเข้าแล้ว มารีเป็นผู้หญิงที่ไร้ค่า ซิสเตอร์คอลเลตคืออัญมณี เขาตั้งใจจะทำอย่างดีที่สุดเพื่อเก็บรักษาผู้หญิงที่เป็นดวงวิญญาณไว้ และกำจัดความชั่วร้ายในร่างของมารีออกไป เขาทุ่มเทการทำงานกับเธอทุกวัน ด้วยการสะกดจิตและอบรมสั่งสอนในรูปแบบต่างๆ นานา หลังจากใช้ความเพียรพยายามอยู่หลายเดือน ก็สามารถจะเก็บคอลเลตไว้ในร่างของมารีได้นานขึ้น นานขึ้น เริ่มต้นจากเพียงแค่ 2-3 นาที กลายเป็นชั่วโมง เป็นวัน เป็นสัปดาห์ และในที่สุดก็ไม่มีกำหนดเวลาที่แน่นอน พอถึงเทศกาลก่อนขึ้นปีใหม่ นายแพทย์คาเทียก็ตัดสินใจเด็ดขาด ซึ่งเขาได้บันทึกไว้ในอนุทินของเขาว่า ในวันนี้วันที่ 1 มกราคม ผมตั้งใจเด็ดเดี่ยวแล้วว่าจะทำการฆาตกรรมทางจิต ผมจะพยายามฆ่าบุคลิกดั้งเดิมที่เรียกว่ามารี และผมก็จะพยายามส่งเสริมและสร้างความมั่นคงถาวรให้กับบุคลิกที่สองที่เรียกว่าคอลเลต จากการทุ่มเทเวลาให้กับคนไข้พิเศษรายนี้หลายปี ซิสเตอร์คอลเลตค่อยๆ ปรับตัวเองจากศตวรรษที่เธอเคยอยู่ ให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมในยุคปัจจุบัน เธอไม่รู้เรื่องความเลวร้ายของมารี และมารีก็ไม่รู้เรื่องซิสเตอร์คอลเลต แน่นอนว่าท่ามกลางความสำเร็จ ย่อมจะต้องมีความท้อแท้หมดกำลังใจแทรกซ้อนเข้ามาเป็นห่วงๆ ในสถานการณ์เช่นนี้นักจิตศาสตร์ที่มีชื่อเสียงคนอื่น จึงถูกเชิญมาเพื่อขอคำปรึกษา นายแพทย์คาเทียได้ศึกษาเพื่อต้องการจะรู้ว่า ในแต่ละวันนั้นเขากำลังติดต่ออยู่กับบุคลิกใด โดยการนำเสื้อผ้าสองชุดเข้าไปแขวนไว้ในตู้ในห้องนอนของคนไข้ ชุดหนึ่งเป็นเสื้อผ้าเก่าของมารีที่ซักรีดเรียบร้อย แต่ก็ยังขาดวิ่นเหมือนเดิม ส่วนอีกชุดเป็นเครื่องแบบของพยาบาลที่ใช้อยู่ในโรงพยาบาล ซึ่งดูคล้ายกับเสื้อคลุมในสำนักชี สิ่งที่จะต้องทำทั้งหมดก็คือ คอยสังเกตว่าคนไข้จะหยิบชุดไหนมาแต่ง ถ้าเป็นเสื้อคลุมแบบชี ทุกอย่างก็ไปด้วยดี นั่นหมายถึงว่าเป็นซิสเตอร์คอลเลต แต่ถ้าหล่อนปรากฏตัวออกมาในชุดเก่าของมารี นายแพทย์คาเทียรู้เลยว่า วันนั้นเขาต้องมีงานยุ่ง เพราะจะต้องวุ่นกับความร้ายกาจและอุปนิสัยกักขระที่ติดมาแต่แรก เขาจะต้องทำการสะกดจิตเพื่อนำคอลเลตกลับมาใหม่ เมื่อวันเวลาผ่านไป บุคลิกของซิสเตอร์คอลเลตได้เข้ามาครอบงำมากขึ้นทุกที ในขณะที่บุคลิกของมารีก็ค่อยๆถดถอยหายไป จนกระทั่งกลายเป็นภูตผีวิญญาณที่เข้ามาสิงสู่ร่างเป็นครั้งคราว และก็ถูกขับไล่ออกไป และในที่สุดก็เป็นเพียงแค่ฝันร้ายที่จะมารบกวนซิสเตอร์คอลเลต ฝันร้ายนั้นจะมาคุกคามได้ก็แค่เฉพาะยามหลับ นายแพทย์ผู้ปราดเปรื่องซึ่งขณะนั้นมีอายุมากแล้ว เล็งเห็นว่าถึงเวลาที่เขาควรจะจบงานที่แสนยากลำบากนี้เสียที ด้วยการสร้างสรรค์ความทรงจำและอาชีพให้แก่บุคลิกที่เขาเก็บรักษาไว้ ภายใต้การชี้แนะของเขา ซิสเตอร์คอลเลตได้เข้าเรียนในโรงเรียนพยาบาล และผ่านการสอบมาเป็นพยาบาลคนหนึ่ง นายแพทย์คาเทียได้มอบหมายความรับผิดชอบให้เธอมากขึ้นมากขึ้น เมื่อนายแพทย์คาเทียเสียชีวิตลง เขาได้มอบสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นสมบัติล้ำค่า นั่นก็คือบุคลิกของคอลเลตให้เป็นมรดกตกทอดแก่นายแพทย์จูลส์ผู้เป็นลูก และได้กำชับไว้ก่อนตายว่า ให้ลูกชายของเขาทำการทดลองค้นคว้า การทำฆาตกรรมทางจิตต่อไปอีกอย่าได้ทอดทิ้ง นายแพทย์จูลส์ทำการทดลองของเขาต่อไป ซิสเตอร์คอลเลตก็ปฏิบัติงานพยาบาลของเธอ เธอกลายเป็นบุคคลที่ผู้เกี่ยวข้องด้วยทุกคน ให้ความเคารพนับถือ รังสีแห่งความเมตตากรุณาของเธอนั้น ประดุจได้ดังดวงวิญญาณที่ให้ความอบอุ่นและชะล้างมลทินแก่สรรพสิ่งทั้งปวงที่กำลังสัมผัสลำแสง นายแพทย์คาเทียผู้เฒ่า สั่งกำชับให้ผู้คนที่รู้เห็น ปกปิดความลับของซิสเตอร์คอลเลตตั้งแต่เริ่มแรก เพราะเหตุนี้นอกจากบันทึกรายงานทางวิทยาศาสตร์ และความทรงจำของผู้เกี่ยวข้องรุ่นเก่าแก่ ซึ่งเหลืออยู่ไม่กี่คน และจะไม่ยอมเปิดปากพูดเป็นอันขาด เพราะต่างก็นับถือซิสเตอร์คอลเลตไม่มีใครรู้ว่าเธอมาจากไหน เมื่อเธอเสียชีวิตหลังจากได้อุทิศตนให้บริการผู้อื่นอยู่หลายปี ผู้คนในปารีสมองร่างของเธอด้วยความเคารพยกย่อง ราวกับกำลังมองนักบุญของพวกเขา ฝูงชนแห่กันเข้ามาเคารพศพ ไม่ว่าจะเป็นพวกผู้ดีมีสกุล คนชั้นกลางสามัญทั่วไป แม้กระทั่งกุ้ยข้างถนน เธอเป็นผู้ให้แก่ทุกคนโดยไม่เลือกชนชั้น ซิสเตอร์คอลเลตถูกฝังไว้ที่สุสานเก่าแก่แปลาแซส เธอนอนสงบอยู่ใกล้กับนายแพทย์คาเทีย ซึ่งเป็นการถูกต้องและสมควรอย่างยิ่ง เพราะดร.คาเทียในสำนึกแห่งความเป็นธรรมแล้ว คือบิดาผู้ให้กำเนิดของเธอนั่นเอง และนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวแปลกๆ ในหนังสือที่ชื่อว่า อาถรรพ์ ลางสังหรณ์และปีศาจ โดยผู้แปลที่ชื่อว่าคุณพัฒน์พิชาญค่ะ ถ้าท่านชื่นชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอลาไปกับเรื่องราวดีๆแบบนี้ ถ้าท่านมีเรื่องราวที่อยากจะนำมาให้เราถ่ายทอดให้ฟัง ก็สามารถส่งมาได้ที่นี่เลยนะคะ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ
โลกที่เคยดูว่าสวยงามโดนทำลายเป็นเท่าทานถึงชีวิตที่มีที่จบไปหมดแล้วตัวตนในจิตใจหมดหวังหมดแรงจะปลุกตัวเองให้ลืมตาเลือดไหลโรยรินออกจากกายลมหายใจที่หมดไปและหัวใจที่อ่อนแรงนั้นหยุดไปฉันกลายเป็นแค่วิญญาณ